ปิดได้อยู่ยังปิดได้อยู่ ระวังมันเลอะใส่มือ
เหี้ยระวังก้นก้นก้น
นี่นะเชฟ
เย้ ทำยังไงเนี่ย ดูหัวเด็ก
อะไรวะ
หัวเธอนายเป็นสปริงมาก
เป็นหน้าม้าแล้วครับ โอ้มันเลยเกยมันเลยเกยมันเลยเกย
กูว่าเป็น
กูทำมันไม่เป็นเลย
เห็นปะ
ยังนะ
ไม่เห็นเป็นเลยไอ้เหี้ยกูไม่ขยับไม่ขี้เกียจ
ดูเชฟดิดิว
นั่งจริงจังมากอะโย น่าหื่นมากอะไอ้เหี้ย
หน้า
เฮ้ยเริ่มแล้ว
หน้ามึงกำลังชักว่าวอยู่ดิว
เริ่มแตกแล้วเริ่มแตก เดี๋ยวก่อน ใช้กระเป๋าแม่งก่อน
เดิวกระเป๋ากูครับเลอะเลอะ ก็
กล่องเริ่มแตกไอ้เหี้ย
กูเอาออกมาแดกเหอะไอ้เหี้ยมันก็ลงท้องมึงกันแหละไอ้สัตว์
เริ่มแตกแล้ว
กูว่าขยับเงี้ยแดกดีๆดีกว่าไอ้ห่า
กูไม่เคย กูเละสองสามรอบเลยเฮียเปลืองตังค์ชิบหาย
แล้วมึงอะซื้อมาทำพ่อมึงเหรอ
ตั้ง20ไอ้เหี้ย
ซื้อมาเช็คเนี่ย
เออ
เอาละเอาละ นี่ครับนี่คือผลสำลิดนะครับ
บางคนมันเป็นก้อนก้อนห้าก้อนบางคนมันเป็นลูกเบลเลอร์เลยนะไอ้เหี้ย
ดูนะครับ อันนี้เป็น teaser
เศษเศษ
งา
เย้ เป็นด้วย อิง
นี่แบ่งชาวบ้านเขากินได้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก้อนใหญ่นี่กูขอ
ขอก้อนเล็ก
ก็เหมือนเคยเลยเหี้ย
มันอร่อยว่ะ
ขี้แสนอร่อย ดูปากกูซูมปาก จบครับผม
เลิกกูอ่ะ